มื้อนี้ยายนาสิพามาแจ่วบักเขียเนาะพี่น้องแจ่วบักเขียของเราก็สิมี บักเขียยายนาต้มไว้แล้วเนาะ แล้วก็หอย หอยจูบบ้านเราพี่น้องหอยจูบยายนาก็แคะไว้แล้วเนาะแกะหัวไว้เรียบร้อยเนาะ ก็สิใส่ปลาทูนำพี่น้องแล้วก็สิมีหอม ไปแจ่วกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง เอาพริกใส่แล้วเนาะ ยายนาก็สิป่นปลาทูใส่พร้อม ป่นปลาทู ใส่บักเขียเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ป่นปลาทูเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ใส่บักเขือเนาะ ใส่บักเขือลงไปเลย โอ้แจ่วหลายเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตำแต่พอแหลกเนาะพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเอ้ย ไผมักแหลกหลายก็ตำหลาย แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน สามารถดัดแปลงได้เนาะ สามารถที่ใส่ปลาทูก็ได้บ่ใส่ก็ได้ใส่หอยก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เราจะทำนะคะแล้วแต่ความชอบของบุคคลเนาะ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยเด้อชูรสนี่เด้อ ใส่หอยเนาะพี่น้องบัดนี้ ใส่หอยลงไป น้ำปลาพี่น้อง ซัวใส่กันเนาะพี่น้องบัดนี้ ชิมก่อนพี่น้อง จาง ปรุงเพิ่มก่อนนะคะทุกคน เอาจนได้รสชาติที่เฮามักพุ่นล่ะเนาะพี่น้อง โอเคแล้ว ใส่ต้นหอมทีนี้ใส่หอมเนาะพี่น้อง หอมหั่นไว้ ถ้าอยู่ชลบุรีเด้อพี่น้องเอ้ย บักเขีย สามสิบบาทสี่สิบบาทนะค่อยสิพอแก้วเนาะ อันนี้บ้านเฮาสิบบาทได้ถุงบักง่ายหนึ่ง ยายนาซิมมาได้ยายนากระจางแท้ ไม่เบิ่งก่อนนะ เสร็จเรียบร้อย มาเด้อพี่น้องบัดนี้ กินแจ่วบักเขือแซ่บๆนำครัวยายนาเนาะ สลัดนี่ก็ถูกเด้อพี่น้อง ถูกคัก ยี่สิบบาทได้ได้กระสอบหนึ่ง <laughs> โอ้แตกต่างกับอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินแจ่วบักเขือนำกันเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำครัวยายนาเด้อพี่น้องเด้อ